ไอแคนมีเรื่องของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพิ่นได้ออกมาแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนค่ะในกรณีที่นะคะ เรื่องของการถูกหลอกนะคะ หรือว่าให้ติดตั้งแอปพลิเคชัน เพื่อที่จะดูดเงินนั่นเอง เวลาที่นะคะเฮาอ่ามือถือของเฮานี่แหละได้รับข้อมูล หรือว่าได้รับลิงก์อีหยังสักอย่างหนึ่งแล้วก็ให้กดลิงก์นั้นไป แล้วก็ให้ติดตั้งแอป นั่นก็คือการดูดเงินอาจจะถูกหลอกนะคะมื้อนี้ไอแคนมีเรื่องนี้มาบอกติดตามได้จากไอแคนค่ะ
ข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
พี่น้องอยู่กับไอ้แคนในส่วนของไอ้แคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับพันตำรวจโทหญิงนพวรรณปัญญารองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพิ่นออกมาแจ้งเตือน วิธีการของโจรออนไลน์ที่สิติดต่อหว่านล้อมให้ประชาชนหลงเชื่อกดเข้าลิงก์หรือว่าเข้าเว็บไซต์แอปพลิเคชันปลอม ที่คล้ายกับของจริงเพื่อติดตั้งแอปดูดเงินในบัญชีครับ เพิ่นกสิตั๋วว่าเป็นหน่วยงานของรัฐ เช่นกรมที่ดิน การไฟฟ้าการประปา และก็สิมักสิส่งเอกสารราชการปลอมมาให้เฮาเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือ หลอกว่าเป็นหน่วยงานภาคเอกชนเช่นสายการบิน บริษัทขายอุปกรณ์ไอทีต่างๆ เพื่อหลอกเหยื่อว่าเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัล หรือว่ามีโปรโมชั่นลดราคาสินค้าและก็การส่งข้อความที่เฮ็ดให้เหยื่อเกิดความสงสัยกระวนกระวายใจ เช่น เธอเฮ็ดแบบนี้กับเฮาได้จั่งใดบ่ฮู้บ่ว่าตอนนี้เจ้ามีคลิปหลุดเด้ พร้อมกับแนบลิงก์ที่ถ้ากดเข้าไปอาจสิถูกดูดเงินจนเบิดบัญชีครับ ขอเน้นย้ำเด้อพี่น้องประชาชนรับข้อมูลอย่างมีสติ อย่าเชื่อ อย่าฟ้าว อย่าโอน ถ้าหากถูกหลอกลวงผู้เสียหายสามารถติดต่อธนาคารของเจ้าของเพื่อระงับบัญชี ทางธนาคารก็สิออกแบงก์ ไอ ดี ผ่านข้อความ และก็ขอให้ผู้เสียหายไปแจ้งความกับตำรวจอยู่หม่องใดก็ได้โดยเร็วภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หรือแจ้งความผ่านระบบออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม ครับ มื้อนี้ไอ้แคนบอกข่าว ลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ